ค่ะวันนี้เราจะเดินทางจากกทมไปอยุธยาด้วยตัวเอง นี่นั่งรถที่หน้าข้างๆฟิวเจอร์ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์ ห้าสิบ บาทมินิบัสนั่งก็ชมวิวไปเพลินๆผ่านมหาลัย ผ่านที่ทำงานนี่แป๊บเดียวมาโผล่ที่เซ็นทรัลอยุธยาแล้ว ทางเข้าห้างเขาหรูมากเลยนะ เราก็เดินชมทั้ง สี่ ชั้น หรือว่า สาม ชั้นว่าจะไม่ได้ แต่ว่าห้างมีความสวยมีความไทย มาชมหนังสือซะหน่อยอะไร ที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปซะ นี่จ้าราคาข้าวกินทั้งหมด สี่ อย่างถูกมาก หนึ่ง สอง สาม บาทราคา ถูกมากๆจริงๆ ช็อกตกใจชื่อร้านว่าตามนี้เลย และนี่เราก็มาที่ร้านลอดช่องนะที่มันแบบฮิตฮิตอยู่แต่แบบ feel เกาะเมือง ก็คือคนเยอะมากนี่เขาก็ทำกันสดๆให้เราดูลอดช่องเส้นสด แล้วก็มีให้แบบสั่งกลับบ้านด้วยนะ เรากินบอกเลยเลยว่าก็คือชุ่มฉ่ำมากนั่งกินในแอร์นี่เห็นไหมตั้งใจกินมากหนุบเพราะว่าเราเป็นคนชอบของหวานอยู่แล้ว ง่ำโอ้โหสวบเขาให้อร่อยมากๆเลย ไปต่อนะ มองช้างที่นี่ก็จะมีแบบให้ขี่ช้างด้วยแต่เราไม่ได้ขี่ นี่แวะกินขนมปังร้านนี้ขนมปังเกลืออร่อยดี แล้วเราก็มาต่อกันที่คาเฟ่จริงๆจะไปอีกหนึ่งคาเฟ่แต่คนแน่นมากก็เลยมาคาเฟ่นี้ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะ mood ดี กาแฟดี น้ำดี เพลงดี บริการดี แล้วก็ต้นไม้เขียวดีด้วย แล้วก็มีแลนด์มาร์คให้เดินเล่นสบายใจมากเลย one day ที่อยุธยานี่ก็สนุกนะ จริงๆมีคาเฟ่ให้ท่องเที่ยวหลายที่มากที่เรากลับแล้วค่ะกลับก็คือมีคนมาส่งค่ะแวะกินข้าวซะหน่อยก่อนจบวัน ชื่อว่าร้านตั้งใจเคี้ยว แล้วก็เต็มปากเต็มคำนี่ของเมนูเยอะมากไปรอกัน